เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปนะครับ เป็นข้อสี่ครับ ข้อสี่ครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ a เท่ากับ รูทหกของ รูทสองลบหนึ่ง b เท่ากับ รูทของ รูทสามลบหนึ่ง และ c เท่ากับ รูทเก้าของสองลบรูทสาม ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง ช้อย A A น้อยกว่า B น้อยกว่า C ช้อย B B น้อยกว่า A น้อยกว่า C ช้อย C B น้อยกว่า C น้อยกว่า A และช้อย D C น้อยกว่า A น้อยกว่า B เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้ทุกๆคนรู้สมบัติบางประการของเลขยกกำลังณที่นี้ก่อนนะครับ อ่า มี x และ y ครับ x และ y เป็นจำนวนบวก แบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่า x เนี่ยน้อยกว่า y แล้ว x ยกกำลัง m เนี่ยจะน้อยกว่า y ยกกำลัง m เสมอเสมอครับ ไม่ว่า m เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ตามขอแค่ m เนี่ยมากกว่าศูนย์ก็พอครับ สมบัตินี้จะยังเป็นจริง โอเคครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมพิจารณาตัว a กับตัว b ก่อน a คือรูทหกของรูทสองลบหนึ่ง ส่วน b เนี่ยคือรูทของรูทสามลบหนึ่ง สังเกตที่ตัว a ครับ a เนี่ยมีเป็นเลขหกแตะอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นผมเอา a ยกกำลังหกครับซึ่งแน่นอนครับในการจะเปรียบเทียบ a กับ b เนี่ยเมื่อ a ยกกำลังหก b ก็ต้องเอาไปยกกำลังหกได้เช่นกันครับเป็นแบบนี้ครับ ก็จะได้ออกมาเป็น a ยกกำลังหกเท่ากับรูทสองลบหนึ่งครับ เพราะว่ารูทหกกับกำลังหกตัดกันเองครับ ส่วนเจ้า b เนี่ยก็ให้พิจารณาว่าเป็นแบบนี้ครับรูทสามลบหนึ่งตอนแรกที่เป็นรูทเนี่ยก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองครับ แล้วก็คูณกับหกที่คูณเข้าไป ก็เป็นรูทสามลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามครับ ทีนี้ก็ใช้สูตรครับ หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสามก็คือ หน้ายกกำลังสาม ลบสามคูณกับ หน้ายกกำลังสองคูณกับหลัง แล้วก็บวกด้วย สามคูณกับหน้าคูณกับหลัง แล้วก็ลบด้วยหลังกำลังสามครับ เป็นแบบนี้ ก็ออกมาเป็น หก รูทสาม ลบเก้าลบหนึ่งก็เป็นลบสิบครับ ทีนี้ประมาณตัวเลขครับ อ่าแปะไว้ตรงนี้เลยครับ รูทสามเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสองครับ ส่วนรูทสอง ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ แต่ในที่นี้นะครับผมจะเอามาคิดแค่ทศนิยมสองตำแหน่งก็พอครับ ดังนั้น รูทสองลบหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ ศูนย์จุดสี่ ครับ ส่วนหกรูทสามลบสิบเนี่ย ก็เอาหกคูณรูทสามก่อนครับ ก็ผมใช้แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับคูณกับหกเข้าไป ก็จะเป็น สิบจุดสอง ครับ ก็เป็น สิบจุดสอง ลบสิบ ประมาณมานะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า a ยกกำลังหกเนี่ยมากกว่า b ยกกำลังหก ก็จากสมบัติข้างต้นที่กล่าวมาครับ ก็จะได้ว่า a มากกว่า b แน่นอนครับอ่าได้มาแล้วครับหนึ่งตัว a มากกว่า b จดไว้ก่อน ต่อไปครับเราก็ต้องมาพิจารณาตัว c อ่าทีนี้ผมจะเอาตัว c เนี่ยเปรียบเทียบ กับตัว a นะครับ อ่า c เลื่อนเลื่อนนิดนึงนะครับ c เท่ากับ รูทเก้าของ สองลบรูทสาม ส่วน a เท่ากับ รูทหกของรูทสองลบหนึ่ง ผมสังเกตแบบนี้ครับ นี่คือเก้านี่คือหก คือในตอน a กับ b เนี่ย เรายกกำลังให้เจ้าเลขยกกำลังตัวเนี้ย มันเท่ากันถูกไหมครับแต่เนี่ยเป็นเก้ากับหก ดังนั้นผมก็เลย หาคอรนอของมันครับ ซึ่งก็คือสิบแปด ผมก็เลยยกกำลังสิบแปดเข้าไปทั้งคู่เลย แบบนี้ครับ อ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นสองลบรูทสามทั้งหมดยกกำลังสองครับ ส่วนอันนี้ก็จะกลายเป็น รูทสองลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสามถูกไหมครับ อ่าทีนี้ก็คิดเลขกันครับ ย้ายนิดนึงนะครับ อ่า นี้ก็ตามสูตรเลยครับ หน้ากำลังสอง ลบสองคูณหน้าคูณหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง ก็เป็นเจ็ดลบสี่รูทสามครับ ก็ลองเอาสี่คูณรูทสามก่อน หนึ่งจุดเจ็ดคูณสี่ ประมาณหกจุดแปดครับ ก็ประมาณเจ็ดลบหกจุดแปด ก็คือ ศูนย์จุดสอง ส่วนตัว A ครับ เหมือนเดิมครับ สูตรหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสามก็จะกลายเป็น หน้ากำลังสามลบสาม คูณกับหน้ากำลังสองหลัง แล้วก็บวก สาม หน้าหลังกำลังสองแล้วก็ลบหลังกำลังสามครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ห้ารูทสอง ลบกับ เจ็ดครับ ห้ารูทสองก็ประมาณหนึ่งจุดสี่ คูณห้าครับ อ่าเห็นว่า หนึ่งจุดสี่ คูณห้าเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงศูนย์นะครับดังนั้นผมจะเพิ่มไปอีกหลัก ก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดศูนย์ห้า ครับ ดังนั้นลบออกมาแล้วก็เหลือประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า นั่นเอง ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า c ยกกำลังสิบแปดเนี่ยมากกว่า a ยกกำลังสิบแปด ดังนั้น c ก็จะมากกว่า a ครับ ดังนั้นสรุปรวมตอนนี้ของเราก็คือ c เนี่ยมากกว่า a แล้วก็มากกว่า b ด้วยถูกไหมครับ อ่ากลับไปดูช้อยครับ c มากกว่า a มากกว่า b c มากกว่า a มากกว่า b ดังนั้น ข้อสี่ก็ตอบ choice B นั่นเองครับ อ่าเราทบทวนข้อนี้กันอีกทีนะครับ เริ่มแรกเริ่มมาจากสมบัติ ที่ว่าถ้า x และ y เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ ถ้า x น้อยกว่า y เนี่ย แล้ว x ยกกำลัง m ก็จะน้อยกว่า y ยกกำลัง m เสมอครับ จากนั้นเราก็ใช้สมบัตินี้เนี่ย ในการทำความเข้าใจกับโจทย์ข้อนี้ ก็คือ เราเอา a และ b เนี่ยมาเปรียบเทียบกัน โดยการนำไปยกกำลังให้มันเท่ากัน ยกกำลังเพื่อถอดรูทออกมา เราจะได้คิดเลขง่ายๆครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็เปรียบเทียบเหมือนเดิมครับ โดยคราวนี้เราเปรียบเทียบระหว่าง c กับ a โดยเราก็ยกกำลังเข้าไป แล้วนำ c กับ a ไปคิดเลข จากนั้นก็เปรียบเทียบกันครับ ก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ c มากกว่า a มากกว่า b หรือก็คือ b น้อยกว่า a น้อยกว่า c นั่นเองครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่